สวัสดีครับผมอินเดียน ผมเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลย และชีวิตตอนนี้ก็เรียกว่า ดีดีอ่ะ ส้ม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 
ฮะมีอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่เราผ่านรอบคัดเลือกแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปสัมภาษณ์งานแล้วเนี่ย
โอ้ยดีใจด้วย
ส่วนนี่ส้ม แฟนสาวของผมเอง เธอก็เป็นคนน่ารักอ่ะ แต่บางครั้ง เธอก็หงุดหงิดง่ายไปหน่อยอ่ะ เลยทำให้ผมต้องหาวิธีการที่จะสยบเธอ แบบนี้แหละ
ตั้งใจทำงานนะคะ
เอาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย อ้าวลืมหมวกอ่ะ เดียนเดียน
ชีวิตของผมตอนนี้อ่ะ อะไรอะไรมันก็เลยจะดูดีขึ้น แต่แล้ว <sighs> ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง
คือหมอคะแฟนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จากการตรวจโดยละเอียดนะครับ หมอพบว่าคนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองทำให้ขาของเขาเนี่ยไม่สามารถใช้การได้แล้วนะครับ
แล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะคะ
ตรงนี้หมอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อาการดังกล่าวเป็นตลอดชีวิตครับ
และแล้ว นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผม ผมนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลย ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ ยังจะมาเป็นแบบนี้อีก แล้วก็ยังจะไปเจ้าอารมณ์กับเขาอีก สักวันส้มก็คงจะทนไม่ไหว ผมคงจะยอมรับตัวเองไม่ได้ กับความสัมพันธ์ที่ยังเป็นอยู่แบบนี้ แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่ผมคิดไว้ ก็เป็นจริง ส้ม คงจะทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมก็ไม่อยาก ที่จะรั้งส้มไว้อีกต่อไป ไม่อยากให้ส้มต้องมาเสียใจ กับคน ที่ไม่มีอนาคต ผมคิดว่า ผมก็คงเป็นทั้งตัวปัญหา และเป็นภาระของครอบครัว เลยมักจะทำให้ พวกเขา มีปัญหากันอยู่บ่อยๆผม รู้สึกผิดมาก ผม ก็เลยต้องมาใช้ชีวิต อยู่ที่นี่
คุณผู้ฟังคะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะอาจจะดูเงียบเหงาเหมือนรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีใครแล้วนะคะกำลังใจค่ะยังคงสร้างให้กับตัวเองได้เสมอนะคะคุณผู้ฟังเนี่ยลองส่องกระจกเงาดูสิคะแล้วคุณจะเห็นว่ายังมีคนอีกคนนึงนะคะที่อยู่กับคุณตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้กับความท้อแท้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆนะคะ
คนที่ไม่เคยหิวย่อมไม่ซาบซึ้งถึงรสชาติของความอิ่ม ความสำเร็จที่ผ่านมาความล้มเหลว ย่อมหอมหวานกว่าเดิม อันตรายที่สุดของชีวิตคนเรา คือการคาดหวัง อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายาม ถ้าไม่ลองก้าวจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร ปัญหาทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา ยินดีกับสิ่งที่ได้มา ยอมรับกับสิ่งที่เสียไปหลังพายุผ่านพ้นฟ้าย่อมสดใสเสมอ มีแต่วันที่มีค่าไม่มีวันหน้าและวันหลังไม่มีอะไรเสียเวลา มากกว่าการคิดย้อนกลับไป แก้ไขอดีต